ขอเชิญน้องๆคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาคุณหมอมาจากอยุธยานะคะเห็นเขาบอกว่าหมออยุธยาเนี่ยไม่สู้เลยปรากฏว่าที่อยุธยานะคะลงชื่อกันลงโรงพยาบาลแรกเลยค่ะ หมอคะขอขอไมค์ตรงนั้นด้วยค่ะ มากันสองคนจากอยุธยานะคะแล้วก็มีน้องๆจากที่นี่ก็มารวมตัวกันเราก็ไม่ใช่นักดนตรีอาชีพนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะมาร่วมพี่น้องคะพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ พร้อมหรือยังส้นตีนพร้อมหรือยัง ก้าวออกมากับหัวใจจริงๆถึงถึงก้าวออกมาพ่อแม่พี่น้องออกมา พรุ่งนี้ยี่สิบสี่วันต่อไปวันที่เท่าไหร่พ่อแม่พี่น้อง ยี่สิบห้าอีระยำกำลังจะอวสานพร้อมกับอีลำยอง พี่น้องคะประเทศไทยของเราตอนนี้ รัฐบาลไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญมันหมายถึงเป็นกบฏ
ขอขอขออนุญาตนะคะในระหว่างที่เตรียมเตรียมเครื่องดนตรีอยู่นะคะ เอ่อขออนุญาตรบกวนประกาศนะคะมีตอนนี้มีประชาชนเริ่มโดนกรีดกระเป๋านะคะรบกวนช่วยดูแลกระเป๋าของกันและกันด้วยนะคะกระเป๋าคนอื่นไม่ต้องไปดูดูกระเป๋าตัวเองนะจ๊ะคนเริ่มกรีดกระเป๋าแล้วคือพี่เอ่อเราเป็นคนตรงอ่ะนะเราเป็นคนตรงๆสื่อสารกันตรงๆจับมือคนกรีดกระเป๋าได้คาหนังคาเขาพี่น้องก็ช่วยสอนวิชาพละศึกษาให้เลยแล้วกันนะคะ นะคะนะคะรบกวนหน่อยนะคะรบกวนหน่อยนะคะพี่เขาจะได้จำได้ว่าไม่ควรจะเอามือไปกรีดกระเป๋าของคนอื่นอยากได้ตังค์ต้องไปทำมาหากิน
ค่ะแนะนำนะคะพร้อมนะคะหมอยงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเมื่อคืนก็มานะคะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าอยู่ดึกไม่ได้ต้องกลับไปเข้าเวรนี่เลยขออนุญาตก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเข้าเวรกันต่อนะคะ
วันนี้วันนี้ผมทิ้งมีดผ่าตัดนะฮะมาจับกีตาร์แทนนะฮะ จะบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาผมสอนได้รับการสอนมาตลอดนะครับว่าเกิดเป็นคนควรทำประโยชน์ให้กับคนอื่น ผมถึงเป็นหมอ
หมอยงค่ะจากอยุธยาค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าทุกท่าน มีความดีและความสำคัญมีคุณค่าไม่ต่างจากหมอเลยครับทุกท่าน เพราะท่านทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกันนะครับ
พี่น้องพร้อมหรือยังคะ สมัยก่อนเรามีเจ้ากาลเกตออกมาเดินขบวนออกมาปราบมารวันนี้เราจะขอเป็นเจ้ากาลเกตพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องค่ะ
น้อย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 
น้อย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 เจ้ากาลเกตเอ๋ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวัง พระกฤษออกมาแกว่งเอ้ยว่าจะแทงฝรั่ง ใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้าการะเกดเอ้ยออกไปเฮ้ยไปออกไปเฮ้ยไป
ใส่หัว
เจ้าการะเกดเอ้ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวัง พระกฤษออกมาแกว่งเอ้ยว่าจะแทงฝรั่งใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้าการะเกดเอ้ย เจ้าการะเกดเข้าไปแล้วเป็นทิวเป็นแถว ทุกแห่งไปตามตะวัน สีแดงที่สาดทั่วแผ่นดินไทยเอ้ยไปกับกฤษ คู่มือกระชับถือด้วยมั่นใจเลือดใครก็เลือดใครคงจะได้นองปัทภีแผ่นดินเอ้ยถิ่นกำเนิดมาตั้งแต่เกิดมาจนเป็นผีใครกล้ามาราวีเอ้ยไอ้อัปรีจันไรออกไปเฮ้ยไปออกไปเฮ้ยไปใส่หัวออกไปเฮ้ยไปออกไปเฮ้ยไปใส่หัวเจ้าการะเกดเอ้ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวัง พระกฤษออกมาแกว่งเอ้ยว่าจะแทงฝรั่ง ใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้าการะเกดเอ้ยประเทศไร้เอกราชถูกต่างชาติมันมาครอบงำทักษิณนั้นก็เลวระยำมันเหยียบมันย่ำแล้วมันทำลายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชั่วใสใสใสหัวมันออกไป ชูธงและประชาชาติไทยประสานใจเป็นสายทานไปเถิดเจ้าการะเกดไปเพื่อประเทศ เกินนานใครใครหน้าไหนจะมาต้านทานแรงมหาประชาชน เจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวัง จักริดออกมาแฝงเอ้ยว่าจะแทงฝรั่งใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวังจักริดออกมาแฝงเอ้ยว่าจะแทงฝรั่งใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้ากาลเกตเอ้ยเจ้าขี่ม้าเทศจะไปไทยวังจักริดออกมาแขวนได้ว่าจะแทงฝรั่งใครห้ามเจ้าก็ไม่ฟังเจ้ากาลเกตเอ้ย พบกับหมอยงค่ะเพื่อมวลชนค่ะ
ผมอยากจะแค่กล่าวกลอนบทเดียวนะครับแต่อยากจะมอบกลอนพร้อมกับเพลงเพลงนี้ให้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านร้องได้ช่วยผมร้องนะครับ เพื่อลบรอยคราบน้ำตาประชาราษฎร์ สักพันชาติจักสู้มวยด้วยหฤหัน แม้นชีพใหม่มีเหมือนหวังอีกครั้งครัน จักน้อมพลีเชียบนั้นเพื่อเมืองไทย ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอ มพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพี่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ช่วยกันนะครับทุกคน ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล หากขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพี่ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง อีกรอบหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะถมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพี่ทนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ จากพี่น้องชาวอยุธยาของเราคุณหมอจะกล่าวอะไรสักหน่อยไหมคะ
ผมจะบอกนะครับว่าไม่ว่ากฎอะไรที่มนุษย์เราสร้างขึ้น ผมเชื่อว่าบางกลุ่มบางคนที่ไม่มีศีลธรรมสามารถแหกได้นะครับ แต่สุดท้ายคนพวกนั้นจะพ้นกฎแห่งกรรมไม่ได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนายแพทย์อัครพงษ์ภูมิสถิตพงษ์จากอยุธยาและทีมงานกรรมาชนค่ะ